ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับมาพบกับเกษตรกรที่ ได้ใช้ปุ๋ยสามโพแดงนะฮะสามโพแดงนาโนสูตรเร่งต้นแล้วก็เร่งผลผลิต นะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงฮะเอาปุ๋ยสามโพแดงเขาเรียกว่า สามโพแดงนาโน
ใช่ครับ
มาใช้
มาใช้กับข้าว
เป็นไงฮะใช้แรกๆเป็นยังไงก่อนมาใช้หรือใช้มากี่ปีนะ
ใช้มาจะเป็น10 ปีแล้วครับ
ใช้มานานแล้ว
ใช้มานานแล้วครับ
เป็นลูกค้าประจำเลย
ลูกค้าประจำ <laughs> ติดใจครับ เพราะว่า เราประหยัด ปุ๋ยได้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็ยาเรื่องโรคภัยมันก็ไม่เป็น
ครับ
ต้นมันแข็ง นะครับ
อืม
เราจะฉีด ใช้วิธีฉีดก็ สูตรนะครับ
ครับ
เร่งต้นปรับสภาพเรื่องดินนะครับ ให้โครงสร้างหรือต้นพืชเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ ต้นเนี่ยจะโตเร็วโตไวฉีดพร้อมกับยาคุมไป นะครับ
ได้เลย
ได้เลยครับ ฉีดพร้อมกับยาคุมไป
อืม
เราก็ใช้แค่ นิดเดียวเอง
ครับ
นะการทำนาการ
ใช้ไม่เยอะใช่ไหม ใช้ไม่เยอะใช่ไหม
ใช้ไม่เยอะครับ
อันนี้ที่ เอามาฉีดเนี่ยได้กี่ไร่ครับหนึ่งกระปุกที่สั่งผมมาเนี่ย
15 ไร่ครับ
โอ้นี่คุ้มเลยที่เอาสามโพแดงกระปุกเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ15 ไร่
15 ไร่
ใช้1 กระปุกเนี่ย
ลดต้นทุนเลย
ลดต้นทุนเลย ปุ๋ยก็ไม่ต้องยูเรียไม่ต้องไปพูดถึงยูเรียลูกละพันฝาครับ
เอ้า
ยูเรียไม่ต้องไปใส่ เพราะว่ามันงาม มัน
เลยฮะ
เขียว เพราะว่ายูเรียมันก็เขียว มันก็งาม
แล้วใช้ตัวนี้มันงามนานไหมฮะที่ใช้สามโพแดง
ก็ร่วม2 เดือนแล้วครับ60 วัน
60 วัน
ครับ ฉีดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ
เอาสามโพแดงมาฉีด
แล้วเราก็เอาสามโพแดงตัวเร่ง
ผลผลิต
ผลผลิตต่อ
ครับ
พอ60 วันเราก็เอาตัว ไอ เร่งผลผลิตต่อ
ครับ
มันก็จะออกกระชากเรื่องรวงนะครับบำรุงต้องท้องอะไรประมาณนะกัดหางปลาทูเขาเรียกว่ากัดหางปลาทู
อ๋อกระถางปลาทู
ครับ ขั้นตอนที่2แล้วเราก็ฉีดซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งมันก็กระชากรวงเกิดขึ้นมา
ครับ
ภายใน70 กว่าวัน
70 กว่าวัน
ครับ
กี่วันฮะที่เอาสามโพแดงตั้งแต่เร่งต้นที่มาฉีดว่าความต่างมันเขียวปื๊ดป๊าดมันกี่วันนะ
อ๋อ4 วันครับ
4 วัน
4 วันเห็นผลเลยครับ
โอ้โห
วันที่3ก็ เอะใจแล้วข้าวกูทำไมเขียวจังวะ
อันนี้การันตีใช่ไหมเอาสามโพแดงมาฉีดนี่การันตีใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
3-4 วันนี่คือความต่างความเขียวมันชัดเจนเลย
ชัดเจนครับที่แตกต่างกับที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะแดงข้าวมันจะแดงเหมือนฉีดยาคุมลงไปอ่ะ
ครับ
จะแดง จะเหลืองเขาเรียกว่าเหลืองใบตองอ่อน
อืม
นะครับแทบไม่ได้ใช้ ถ้าใช้แล้วมันจะเขียวยังกับใส่ยูเรียเลย
ครับ อืม
<laughs> นะครับ
คือ3 4 5 วันนะความต่างเขียวปืดปัดเลย
ครับผม
อืม แล้วความแตกกออะไรเป็นไงเห็นกอใหญ่เริ่มเทิมอะไรเงี้ย
ก็ แตกกอดีครับเพราะว่า มันก็แตกขยายกอก็ใหญ่กอก็ใหญ่
อืม
นี่ ต้นเดียวนะครับถ้าเมล็ดเดียวเนี่ยมันแตกออกมาอยู่ประมาณ10 กว่าต้น
ต้นเดียวเนี่ยก็
ต้นเดียวข้าวต้นเดียวเนี่ยมันแตกกอออกมา10
10 กว่าต้นเลย
กว่าต้น10 กว่าต้นก็10
ครับ
กว่ารวง
ครับ
นะครับรวงหนึ่งเท่ากับ100 กว่าเม็ดเนี่ยคิดเป็นรวงเนี่ยนะ
โอ้โห คือนี่รวงทั้งนั้นเลยเนี่ย
รวงหนึ่งก็อยู่ประมาณ130 140 เม็ดเมล็ดนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่ากำลังออกพังเลย
ครับ
ตอนนี้ดึงดีครับ เขาเรียกว่าตัวดึงดอกดึงช่ออะไรประมาณนะครับเล่นผลผลิต
อ๋อมันจะทำให้ ช่อทั้งรวงได้ดีด้วย
ได้ดีด้วยครับ
เห็นปีที่แล้วได้ข้าวได้เยอะมากเลยไปเอามาฉีดรอบสองอะเร่งรวงเลยฉีดยังไงตัวเร่งรวงเนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็เอามาฉีดตอน
สามพอแดงมันมีสองสูตรใช่ไหมมันมี
สองสูตร
ที่ผมส่งให้มามีเร่งต้นกับเร่งรวงใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้สูตรที่หนึ่งครับตัวนี้สูตรที่หนึ่งใช้ตั้งแต่แรกเริ่มหว่าน น้ำตมข้าวหว่านน้ำตมเนี่ยจะหว่านคุมเปียก
ครับ
ผมก็ใส่ตัวนี้เข้าไป
ฉีดเลย
ฉีดเลยเพราะต่อมา20
ครับ
วันก็มาใช้ต่ออีกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อฉีดเร่งต้นอีก
เร่งต้นอีก
ครับ
เที่ยวหนึ่ง
แต่กอ
ให้แตกกอครับ
ครับ
แล้วก็60นะ65 วันก็จะมาใช้ตัวเร่งผลผลิต
อืมที่ได้ข้าวเยอะๆบอกเห็นตอนนั้นได้อะไรเกวียนกว่าเหรอ
เกียนฝ่าครับ
กี่ไร่ได้เกวียนกว่าเนี่ย
นี่ตอนนี้มันทำอยู่4-5 ไร่ครับ
5 ไร่
5 ไร่ที่ทำพื้นนี้นะ
อ๋อ5 ไร่
5 ไร่
ถือว่าได้เยอะไหม
ก็ได้ข้าวทั้งหมดมัน7 เกวียนฝ่า
5 ไร่เนี่ย7 เกวียนกว่า
7 เกวียนฝ่าครับ
อ๋อ5 ไร่7 เกวียนกว่า
ครับ
โอ้
เลยไร่เลยนา
เลอ
ครับ นา 5 ไร่
5 ไร่ 7 เกวียนกว่าถือได้เยอะมากเลย
ครับ
อืม
ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้มันไม่ถึง
เลอฮะนี่การันตีเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมันไม่ถึง
โอ้
ไร่หนึ่งก็ถ้าธรรมดานะถ้าใช้เคมีนะ
ครับ
ไร่หนึ่งอยู่ที่80 ถัง
เลอฮะ
ครับ <laughs> ที่เขาบอกว่าทำนามีแต่สังกันนี่
โอ้ เลอ
ครับ เพราะฉะนั้นผมจะจับจุดได้ว่าต้องใช้สามโพแดงเท่านั้น เพราะสองตัวเนี่ย
อืม
โอเคเลยยกนิ้วโป้งให้เลยเหรอครับ